มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวครับ น้องโทรมาว่าต้นไม้หักทับเฮือนน้อย หม่องนั่งกินเหล้าข้อยแหละ ที่กลับบ้านตลอด ที่เคยไปนั่งนะครับ ประจำ เป็นหม่องรวม เป็นโลกส่วนตัวของผมครับ นี่แหละครับ ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดให้มันใหญ่ขึ้น ต้อนรับแขกหมู่มาหา นี่ก็เป็นต้นไม้ที่ล้มลงมานะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่ครับ เป็นไม้ท่อน ก็ล้มลงมาเสื้อกลางสระ ดีแต่มีทับเฮือนน้อยข้อย โอ้ย ซั้นไม่ได้หม่องอยู่อีกละ หลังน้อยๆ นี่ก็เพื่อจะสร้างได้ก็บ่แม่นธรรมดานะครับ ก่อนก็เอาแมคโครน้อยมาขุดสระครับ เลี้ยงปลา อันดับแรกเฮ็ดเฮือนน้อยก่อนครับ เฮ็ดแล้วจั่งเฮ็ดหน้าแล้งนะครับ เฮ็ดในริมแม่น้ำเนาะ ริมสระ มีแต่น้ำเต็มเลยเนี่ย เฮ็ดเฮือนน้อยแล้วก็เอาแมคโครแล้วมาขุด ขุดบ่อสระ ก็เลยเฮ็ดวิถีพอเพียงอะนะ เห็นเพิ่นเฮ็ดซั้นดอก มีความสุข ก็เลยกลับไปอยู่บ้านปีหนึ่ง เอาลองอยู่เบิ่งเป็นนั่นเลย กะม่วนนะครับ คักอยู่ น้ำก็ใส ปลาเต็มสระ แนวกินได้อยู่ นี่ครับต้นไม้ ดีแต่มีทับ ไคแน่ บุญหลายครับ ปู่ย่าเพิ่นรักษาอยู่ เฮือนหลังน้อย อย่าไปเฮ็ดของมัน อีตนมันเพิ่นว่า มีความสุขครับ หน้าฝนก็โดดน้ำ ก้อนน้ำใส ม่วนคัก นั่งกินเหล้า แต่ก่อนเป็นหลังน้อยๆ ครับ อันนี้ก็ขยายให้มันใหญ่ขึ้น เพราะเพื่อหมู่พวกมานั่งกิน คันนั่งในเฮือนก็ย้านเกรงเจอครับ เฮ็ดมานั่งอยู่หลังบ้าน ตกปลา เดี๋ยวอนาคตเราปรับปรุงครับ เฮ็ดหม่องตกปลา นั่งกินเหล้า ครับ มีผลไม้หลากหลายปลูกไว้ ต้นไม้ต้นตอ มีฮ่มเพื่อพัก แล้วก็เฮ็ดห้องติดแอร์ครับ ติดฝ้าก็ว่ากันไป ตกแต่งภายใน นี่ก็เป็นมะม่วงครับ ตอนนี้ก็กำลังใหญ่นะครับ เพิ่งลงไปปีหนึ่งครับ เพื่อกลับบ้านก็ 2-3 ปีก็พอดีครับ แต่ก่อนน้ำก็ใสแบบนี้แหละครับ พากันกระโดดน้ำเล่น ม่วนครับ นี่เขียว แต่ก่อนเขียว ก่อนมีคนอยู่ มีคนดูแล มีหมูพร้อม หมูสองตัวแล้วก็ตายนะ หากินครับ เผาถ่านนำ เวลาว่างเมือเผาถ่าน เฮ็ดหลุมเผาถ่านเด้ พุ่น สองหลุม มีหลุมใหญ่กับหลุมน้อยครับ หลุมใหญ่ก็พู้นแล้ว 18 สอบ สบายเจอ แต่ก่อนมันเมือกินเหล้า เมือบ้านได้กินเหล้าเหรอ นี่แหละครับชีวิตผม มีได้เพนเลยครับ มีแต่ความม่วนอย่างเดียว ชีวิต